เรื่องราวของน้องที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้น้องเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของน้องเลยก็ว่าได้ค่ะ
เมื่อพ่อของน้องดันนอกใจไปกับแม่ของสามี
อยู่ดีๆแม่แม่สามีค่ะเขาก็มากราบแม่หนูเขาบอกว่าเขาขอโทษเขาแอบรักพ่อหนูมานานแล้วเขาขอได้ไหมผู้ชายคนนี้ถ้าแม่ไม่รักแล้ว
โอ้แต่ว่าคุณแม่สามีก็ยังมีคุณพ่อสามีอยู่
มีค่ะซึ่งบ้านหลังนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่รู้ ค่ะ
คิดว่าจะกลับตัวกลับใจได้แต่เรื่องราวกลับเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมเพราะทั้งสองไม่ยอมจบความสัมพันธ์นี้ลง
เห็นแม่สามีคุยโทรศัพท์ค่ะว่าแบบหนูคิดถึงพ่อมากเลยนะหนูก็ตกใจเดินเข้าไปหาทางแม่เขาอะค่ะแม่สามีก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตกลงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเขาอยู่ไม่ได้เขาเลือกแล้วว่าเขาจะไปอยู่กับพ่อคือเขาจะเอานะพ่อนะเขาไม่เลิกแน่นอน
คนหนึ่งก็พ่ออีกคนก็แม่สามีเรื่องราวรักต้องห้ามในครั้งนี้จะสิ้นสุดลงที่ตรงไหนเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีอะไรมาคุยกันเอ่ยวันนี้
ก็วันนี้คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์จากที่เจอมากับตัวค่ะ
อืม
เป็นเรื่องของที่บ้านก็คือจะเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าพ่อหนูโดยส่วนตัวจะเป็นคนที่แบบเจ้าชู้
ค่ะ
เจ้าชู้มาตลอดเลยเพราะว่า หนึ่งอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่มีอายุมากกว่าคุณพ่อสิบปี
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ค่ะก็คือ ตอนนี้แม่น่าจะประมาณเจ็ดสิบสองพ่อก็หกสิบสองนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วคราวนี้เขาก็อยู่กันมาก็มีหนู
อืม
เพราะว่าที่มีหนูเนี่ยเพราะแม่เขาคิดว่าอาจจะถ้ามีการที่มีหนูขึ้นมาเนี่ยอาจจะมาเติมเต็มให้ครอบครัวได้แล้วก็ทำให้พ่อเลิกเจ้าชู้ลงไป
อ๋อ แสดงว่าคุณพ่อกับคุณแม่คุณแม่จะต้องรับรู้มาตลอดว่าคุณพ่อเจ้าชู้ตั้งแต่วันแรกๆที่คบหากัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพอมีหนูแล้วคุณพ่อดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะอันนี้จากที่คุณแม่เล่าคือพอมีหนูปุ๊บคุณพ่อดีขึ้นแบบ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบ
อืม
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยตอนที่หนูเด็ก
แสดงว่าที่ผ่านมาสิ่งที่หนูเห็นมาโดยตลอดก็คือคุณพ่อคุณแม่มักจะมีปัญหากันโดยเฉพาะเรื่องของการนอกใจ
ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอมาประมาณช่วงหนูเข้ามหนึ่งอะค่ะคุณพ่อเขาไปติดผู้หญิง
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วช่วงนั้นก็คือแยกทางกันไปเลยแต่ก็มีไปได้สักประมาณแค่ปีสองปีเขาก็ขอกลับมา คืนดีกับคุณแม่
อ๋อ
แล้วทุกครั้งที่พ่อเขากลับมาคือพ่อเขาก็จะเป็นคนดีตลอดพอกลับมาก็มาสร้างครอบครัวมีแบบ ซื้อบ้านใหม่อะไรใหม่คือทุกอย่างคือเริ่มต้นใหม่มาตลอดค่ะพอจนกระทั่งหนูเรียนมหาลัย
อืม ค่ะ
หนูก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกพอคราวนี้หนูเรียนมหาลัยจบอะไรจบปุ๊บหนูก็มีแฟนมีลูกแต่เราก็แต่งงานตามปกติ
ค่ะ อืม
แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็มาเกิดขึ้นค่ะเพราะว่า
ค่ะ
พอหนูมีลูกใช่ไหมคะหนูก็ต้อง หาคนมาเลี้ยงซึ่งหนูทำกิจการส่วนตัวต้องหาคนมาเลี้ยงน้องซึ่งก็คิดว่าจะเป็นใครไปไม่ได้คือหนูต้องไปเอาแม่ยายอะค่ะแม่ของสามีหนูใช่ค่ะเข้ามาเลี้ยงน้องเพราะว่าคนอื่นจะมันจะมาดูแลแบบน้องเท่าดีเท่าแบบ
อืม ค่ะ อ๋อแม่สามี อาแม่สามีค่ะ ค่ะ ไม่ได้หรอก
ปู่ย่าตายายคือไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วคุณพ่อสามีมาอยู่ด้วยไหมคะ
ไม่อยู่ค่ะ
อ๋อมาเฉพาะคุณแม่อย่างเดียว
ช่วงนั้นใช่ค่ะมาเฉพาะคุณแม่แล้วตอนนั้นคุณแม่เขาไปกลับอะค่ะกลับบ้านทางบ้านแฟน
อืมค่ะ
แต่พอเหมือนกับว่างานหนูมันเยอะขึ้นหนูขายของไงคะแม่เขาก็เลยบอกว่านั้นแม่ขอมาอยู่ที่บ้านแล้วกันเพราะว่าช่วงนั้นคุณพ่อกับคุณแม่หนูเขาอยู่ต่างจังหวัดคือตอนที่มาแม่มาช่วยงานนะคะคือวันสำคัญอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พาแม่สามีพาลูกพาแฟนนะคะไปหาพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด
อืม อืม ค่ะ
เราก็อยู่กันประมาณเนี้ยมาประมาณสองปีเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ค่ะ
พอสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าพอทางเนี้ยกิจการดีพ่อกับแม่เขาก็อยากกลับมาช่วย
อืม
แล้วและอีกอย่างหนึ่งเขาคิดถึงหลาน
ค่ะ
เขาบอกว่ายังไงถ้าอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาบ้านมันน่าจะอบอุ่นแล้วก็แบบจะช่วยงานช่วยดูหลานไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะดีกว่าก็เลยตัดสินใจย้ายกันกลับมาอยู่ที่บ้าน
ๆ ก็คือทั้งพ่อแม่เราแล้วก็แม่ของสามี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านหนู
ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่พอแม่หนูอะค่ะเขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปซึ่งทำให้คนในบ้านอึดอัด
อืม
ทั้งตัวหนูทั้งแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความรู้สึกว่าทำไมเวลาเรากินข้าวกันหรือเราแบบไปไหนมาไหนแม่จะไม่ชอบออกมาจากห้องพอสักสักพักหนึ่งหนูก็เลยแบบเหมือนกับวันนั้นนั่งกินข้าวหรืออะไรกันก็เลยแบบหนูก็อึดอัดหนูก็เลยเข้าไปถามคุณแม่ว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อืม
แบบนี้ค่ะพอเข้าไปก็ได้คำตอบว่าแม่แม่เครียดนะเพราะว่าแม่มีความรู้สึกว่าแม่สามีหนูกับพ่อเนี่ยคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะไม่ปกติซึ่งใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาทางชู้สาว ค่ะอืม
ซึ่งณวันนั้นหนูก็เรียกพ่อหนูเข้ามาด้วยในห้อง
ค่ะ
เรียกเข้ามาเคลียร์กันพ่อเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีอะไร
อืม
หนูก็บอกว่าแม่รู้ไหมว่าการที่แม่เป็นอย่างเงี้ยหนูคิดมากแล้วหนูก็เหมือนกับกับแฟนหนูน่ะคุยกันก็คือเหมือนกับว่าทำไมเรามาอยู่ด้วยกันแล้วทำไมบ้านเราถึงไม่มีความสุขในเมื่อทุกอย่างมันกำลังราบรื่นมันกำลังไปได้ด้วยดีแต่เพราะแม่คนเดียวแม่ทำให้บรรยากาศในบ้านมันไม่น่าอยู่
อืม อืม
คือหนูอึดอัดไปหมดว่าพอบางทีหนูไปกับแม่สามีแม่เขาก็จะไม่พูดด้วย
อืม
แต่ซึ่งหนูไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
บางทีหนูมากับแม่ทางแม่สามีเขาก็จะเหมือนกับว่าออกแนวแบบประมาณว่าประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นิดนึงแต่ซึ่งตอนนั้นหนูก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากมายจนกระทั่งมาวันนั้นนะคะก็เหมือนกับมีปากเสียงกันสามคนคือหนูพ่อแล้วก็แม่
ค่ะ ค่ะ ทะเลาะกัน สามคน
ในห้องใช่ค่ะแต่แม่สามีเขาเหมือนเขาแอบฟัง
อืม
วันวันนั้นเขาก็เลยลงมาข้างล่าง
ค่ะ
ลงมาหนูก็เลยบอกว่าอ่านะแม่นั้นถ้าแม่ลงมาแล้วนะแม่มาเคลียร์กันเลยแม่เขามีความรู้สึกแบบนี้กับแม่นะ
อืม
พอเขามารวมตัวกันพ่อแม่แล้วก็แม่สามีแล้วก็หนูอยู่กันข้างล่าง อยู่ดีๆแม่แม่สามีค่ะเขานั่งลงไปกับพื้นแล้วเขาก็มากราบแม่หนู
กราบเท้าแม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เขาบอกว่าเขาขอโทษเขาเขาพยายามหักห้ามใจแล้ว
อา
เขาไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นเขาแอบรักพ่อหนูมานานแล้ว เขาขอได้ไหมผู้ชายคนนี้ถ้าแม่ไม่รักแล้ว
โอ้โอ้
ใช่ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นหนูเองก็คงจะต้องรู้สึกผิดมากเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าบรรยากาศที่มันทำให้บ้านมันดูไม่อบอุ่นเนี่ยเพราะว่าแม่คิดมากไปเองเห็นไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอวันนี้หนูมาเห็นแล้วด้วยว่าแสดงว่าสิ่งที่แม่คิดไม่ผิดนี่นา
ไม่ผิดคือวันนั้นคือสิ่งที่เข้ามาในหัวคือหนูเสียใจมากเพราะว่าหนูแบบเราทะเลาะกันนะคะอันนี้หนูต้องบอกว่าเราทะเลาะกับแม่ว่าแบบทำไมในหัวแม่มันมีแต่เรื่องสกปรก
อืม
ซึ่งตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะคิดแต่ว่าแม่นั่นแหละค่ะที่อคติ
แล้วสามีหนูรู้เรื่องไหมคะ
รู้ค่ะ
อืม
ค่ะก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้
อ่าทีนี้ตอนนี้ความจริงปรากฏทุกอย่างแล้ว
ใช่ค่ะก็เลยมาเคลียร์กัน เพราะว่าธุรกิจมันต้องดำเนินต่อไปใช่ไหมคะทางบ้านพ่อเขาก็บอกว่าโอเคนั้นขอให้แม่สามีค่ะช่วยงานอย่างนี้ไปก่อนแล้วจะยอมยุติทุกอย่างจบลงเพียงแต่เท่านี้
แปลว่าเขาจะหยุด
ใช่เขาจะหยุดเขาบอกว่าเขาจะหยุดเราจะใช้ชีวิตตามปกติซึ่งบ้านทางฝั่งฝั่งพ่อของสามีค่ะคือไม่มีใครรู้นะคะ
ค่ะ อายังไม่ได้บอกทางฝั่งพ่อสามี
ใช่ค่ะทุกเรื่องอยู่ที่บ้านหนูหมด
ค่ะ ค่ะอืม
แต่มันเหมือนกับว่าพอเขาได้เปิดออกมาแล้วอันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะพอเหมือนเขาได้เปิดออกมาแล้วเขารักเขาชอบกันหรืออะไรกันเขาแสดงตัวตนออกมาแบบคือเขาจะเอานะพ่อนะเขาไม่เลิกแน่นอน
ก็ไม่ต้องโกหกใครอีกแล้วนี่
ใช่
แต่ว่าคุณแม่สามีก็ยังมีคุณพ่อสามีอยู่
มีค่ะ มีซึ่งบ้านหลังนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่รู้ ค่ะ
แล้วคุณแม่สามีเขาก็จดทะเบียนอยู่
อืมไม่มีทะเบียนสมรส
ใช่ค่ะ
แล้วในวันนั้นหนูดูแลคุณแม่เรายังไงบ้างคะ
ก็คือหนูหนูมาสนิทกับแม่มากขึ้นต้องยอมรับเลยนะคะว่าตอนแรกคือ หนูจะฝักใฝ่ไปทางพ่อตั้งแต่เด็กจนโตเลย
อืม
แต่พอมาถึงวันที่รู้ว่าพ่อกับแม่แม่สามีเรามีอะไรกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูจะมาทางแม่แล้วก็มาแบบคอยเห็นอกเห็นใจแม่มากขึ้นรับมาดูแลแม่มากขึ้น
อืม
ค่ะแต่ว่าพอคราวนี้เขาอยู่กันไปแล้วเหมือนกับว่าเขาทนไม่ได้อะค่ะพี่ทนไม่ได้เขาก็เลย ขอ ขอไปอยู่ที่อื่น
ใครเป็นคนขอหนูคะขอไปอยู่ที่อื่น
ทั้งทั้งสองคนค่ะ
ทั้งคุณพ่อและแม่เสียแม่สามีเราอาค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าถ้าเขายังทำแบบนี้อยู่ในบ้านของหนูเนี่ยคือหนูรับไม่ได้
อืมค่ะ
ส่วนใจแม่ก็คงจะรับไม่ได้แล้วอะค่ะเพราะว่าเขาเหมือนกับมันเหยียบย่ำหัวใจของคุณแม่ใช่ไหมคะแล้วพฤติกรรมที่เขาทำคือเขาแบบ
ค่ะค่ะ ใช่ อาๆค่ะ
เขาไม่ได้เกรงใจคุณแม่ค่ะคือพ่อหนูเขาไปอยู่ตรงไหนเขาก็จะเดินไปตรงนั้นด้วยไปเดินไปคุยไปอะไรเย็นมาเขาก็จะกินข้าวนั่งกินข้าวกันสองคนคือหลังจากวันที่เขาแสดงออกมาคือเขาเปิดเผยออกมาเลย
อืม อืม ถือว่าประกาศตัวแล้วนะค่ะ
ใช่ค่ะพอในเมื่อเขา เขาเปิดเผยอย่างนี้หนูก็เลยตัดสินใจกับแม่ว่าหนูขอไปบอกทางบ้านแฟน
อืม
คือไปบอกทั้งพ่อทั้งญาติเขา
ค่ะ
ค่ะก็เลยไปบอกพอไปบอกเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า เขาสองคนขอขอไปขอไปตามทางของเขา
อืม
ค่ะซึ่งซึ่งแม่ก็ไม่ได้หย่านะคะเพราะว่าทางทางพ่อของสามีเขาไม่ยอมหย่าให้
อื ม
ใช่ค่ะพอคราวนี้เขาไปกันได้ประมาณสักปีกว่าๆค่ะทางพวกหนูก็ไม่ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยนะคะ
ค่ะ
คือทุกอย่างคือไม่ยุ่งไม่ไม่ถามไม่อะไรเลยแต่ก็คิดว่าเขาน่าจะไปลำบากไปขายของกันอะไรกันแล้วมีอยู่วันนึงเขาเหมือนหนูก็รักพ่อค่ะก็เลยแบบเหมือนกับมีคนส่งข่าวมาว่าพ่อลำบากนะต้องไปขายของอะไรอย่างเงี้ยไปเริ่มต้นใหม่แล้วเขาแก่แล้วอะค่ะ
ค่ะๆ อืม
ก็เลยโทรหาพ่อบอกว่าพ่อถ้าพ่อคิดจะกลับตัวกลับใจพ่อบอกหนูเขาตกลงว่าเขาเขาจะกลับบ้าน
ค่ะ
แต่ในข้อตกลงนั้นคือเขาขอให้แม่เนี่ยกลับมาช่วยงานหนูได้ไหม
คือแม่สามีเหรอคะ?
ใช่ค่ะแต่ส่วนพ่อเขาจะขอไปอยู่ต่างจังหวัด
อื้อฮือ
จะไปปลูกบ้านใหม่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็คือไม่ไม่กลับมายุ่งกับทางนี้ซึ่งถ้าหนูหรือคิดถึงหรืออะไรเงี้ยค่ะไปหาเขาได้
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่เราก็คงจะเสียใจมากเหมือนกัน
ใช่แต่แต่ที่น่าแปลกคือคนที่เป็นคนมาขอให้หนูยอมให้พ่อกับแม่กลับมาคือคุณแม่หนู
อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะอันนี้หนูก็ต้องยอมรับว่าเขาก็รักคงรักของเขาเขา
เขาก็รักแหละ ค่ะ
กี่ครั้งกี่หนเขาก็ให้อภัยมาตลอดใช่ครั้งนี้เขาก็เป็นคนมาเกลี้ยกล่อมหนูกับแฟนเพราะว่าหนูบอกว่าหนูว่าเขาโกหกแน่เลยแม่หนูว่าเขาไม่เลิกกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกลงว่าโอเคแม่กลับมาช่วยงานหนูส่วนพ่อหนูก็ไปปลูกบ้านให้อยู่ที่ต่างจังหวัดเวลา
ให้อภัยมาตลอด
ค่ะ
มีอะไรเราก็จะกลับไปหากัน
อืม
พออยู่สักไปประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์เวลาเหมือนเห็นแม่สามีคุยโทรศัพท์ค่ะหนูจะโทรไลน์หาพ่อ
ค่ะ อา
ซึ่งมันขึ้นว่าสายไม่ว่าง
อ๋อ จะแอบเช็กเปล่าคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเขา
เออ
ประมาณแอบเช็ค
เขาคุยกัน
จะเช็ก จะเช็ก
ใช่แล้วมันจะขึ้นว่าสายไม่ว่างพอสายไม่ว่างปุ๊บหนูก็เลยจะโทรเบอร์
อืมๆ ๆค่ะ อา
พอโทรเบอร์ปุ๊บหนูก็ถามว่าพ่อทำอะไรพ่อเขาจะพูดว่าพ่อปลูกต้นไม้อยู่แต่เขาเหมือนคนมีอายุอะค่ะพี่เขาจะไม่รู้ว่าไลน์มันจะขึ้นคำว่า
ใช่ๆ
สายไม่ว่าง
เขาก็จะโกหกไปตามทางของเขาอาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งหนูก็อ่ะทำไมแม่ก็คุยโทรศัพท์นะแต่แต่เขาจะเหมือนคุยแบบร้องไห้อะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ในขณะที่เขามาอยู่เขาก็พูดกับแม่แม่หนูนะคะว่าเขาทรมาน
อืม
แม่สามีค่ะใช่เขาทรมานเขาไม่รู้ทำไมเขาถึงรักพ่อจังเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งพอวันนั้นหนูก็มีความรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้วแล้วแม่เขาแอบไปเห็นไลน์ของพ่อในโทรศัพท์ว่าแบบแม่สามีหนูอะค่ะเขาไลน์ไปว่าแบบ
อืม
หนูคิดถึงพ่อมากเลยนะอะไรแบบเนี้ยแล้วแม่เขาก็บอกมันไม่ใช่แล้วเขาอ่านโทรศัพท์ไปเขาก็สั่นนะคะแม่ก็ปล่อยโฮเลยเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้นะ
อืม
สรุปเขากลับมาหลอกพวกเรา
ค่ะ
ค่ะหนูก็ตกใจตอนนั้นแฟนไม่อยู่อยู่กับแม่สองคนก็กอดกันร้องไห้แล้วก็เดินเข้าไปหาทางแม่เขาอะค่ะแม่สามีเพราะว่าเขาอยู่บ้านกันหนูก็บอกว่าตกลงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเขาอยู่ไม่ได้เขาเขาเลือกแล้วว่าเขาจะไปอยู่กับพ่อยังไงเขาก็จะอยู่เพราะเขาจะไม่กลับมาอยู่ที่นี่อีก
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งทางฝั่งฝั่งพี่ชายอะค่ะของแฟนเขาก็รับรู้แล้วเขาก็มาบ้านเลยแล้วเขาก็มาหาแม่บอกว่าตกลงแม่จะเอาแบบนี้ใช่ไหมแม่เขาก็บอกใช่เขาเลือกพ่อหนู
อา ค่ะ
เท่านั้นแหละค่ะบ้านกรอบลงกรอบรูปกระจัดกระจายเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะแล้วก็แบบคือ แม่เขาก็บอกว่าเขาอยากหย่ากับพ่อแฟนแต่ประเด็นคือทางนั้นเขาไม่ยอมหย่า
อืมอืม คือคุณพ่อไม่อยาก
ใช่แล้วจะหย่าก็ต่อเมื่อตายจากกัน
อืม ค่ะแล้วก็คือตอนนี้คุณพ่อของหนูกับแม่สามีก็คือไปอยู่ในบ้านที่หนูปลูกให้
ใช่ค่ะอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย เราเปลี่ยนพ่อกับแม่ไม่ได้ค่ะพูดตรงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากวันนี้ก็ต้องดูแลคนที่บาดเจ็บที่สุดหนูก็เลยต้องมาดูแลหัวใจคุณแม่เยอะ
ใช่แต่แต่อันนี้หนูต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่หนูมีความรู้สึกว่า หนูรับไม่ได้คือ รับไม่ได้ในฐานะที่ หนูเหมือนกับมีช่วงหนึ่งที่หนูดิ่งอะค่ะดิ่งว่าทำไมหนูกับแฟนน่ะต้องมาเจอกัน
อืม
ถ้าหนูเคยหนูนั่งคุยกันว่าถ้าวันนั้นเราไม่มาเจอกันแล้วเราไม่มีลูกไม่มาแต่งงานกันพ่อกับแม่เราก็คงไม่ต้องมาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวหรอกหนู
อืมไม่
ใช่
จริง
เกี่ยวหรอก
คือคือดิ่งไปหมดเลยทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า พยายามโทษตัวเอง
ใช่ค่ะว่าทำไมการที่เรามาเจอกันเนี่ยเราเราทำให้ทุกอย่างพังหมดเลยนะแล้วก็ทำให้หนูมีอคติกับตัวเองว่าเป็นเพราะหนูก้าวเข้าไปในครอบครัวเขา
ๆไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
มันมันจะไม่สามารถสาวไปไกลขนาดนั้นค่ะน้องค่ะวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ทำดีที่สุดในจุดของเราการที่เราได้เจอกับสามีการที่เราสร้างครอบครัวกันมาและมีลูกพี่ว่าอันนั้นให้นับเป็นความโชคดีของเราแต่เรื่องของอันอื่นๆความไม่รู้จักพอของมนุษย์
ค่ะ
มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่านี่ขนาดเรารู้สึกว่าเราศรัทธาในพ่อเราขนาดนั้น
ใช่
วันนี้พ่อก็ยังสามารถทำร้ายจิตใจแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนถึงวันนี้
ค่ะ
และมันเป็น ศีลเสมอกันนะคะ
เอาจริงๆพ่อหนูไม่เคยเปลี่ยน
อ๋อ
งั้นต่อให้หนูไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวแบบนี้หรือใดๆพี่ว่าคุณพ่อหนูก็คงมีทางที่จะนอกใจได้อยู่ดีแหละถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันมันคงกลับไปโทษถึงขนาดนั้นไม่ได้เนาะเพียงแต่ว่าวันนี้เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วเราจะเดินต่อกันยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้ววันนี้หนูเดินต่อยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็หันมาโฟกัสที่แม่ค่ะแล้วก็โฟกัสที่แฟนกับลูก
อืม
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าตอนนี้เราโฟกัสกันอยู่แค่สี่คน
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งคนข้างหลังนะคะพอหลังจากเกิดเรื่องคือเรายอมรับว่าเราหลบหน้าหลบหน้าทุกคนที่อยู่ทางฝั่งบ้านแฟน
จริงๆตรงนั้นน่ะ
เพราะว่าหนูหนูมีความรู้สึก
พี่ว่า
หนูไม่ได้ทำอะไร
ว่าหนู
เออหนูไม่ได้ทำอะไรผิดพี่ว่าเราจริงๆเราต้องปลดล็อก
ผิดนะลูก
ค่ะ
เราเคยเป็นครอบครัวที่รักกันมากๆและพี่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นพี่ที่ มีทัศนคติที่ดีและมีวิจารณญาณที่ดีเขาจะรู้ไม่เกี่ยวกับหนู
ค่ะ
นะคะ พี่กลับรู้สึกว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนที่จะอึดอัดคนคือแฟนเรา
ใช่ค่ะ
เพราะนั่นคือพี่เขาถูกไหมนั่นคือพี่เขาอันนี้คือน้องสะใภ้เพราะนั้นถ้าเรามาคุยกันว่าเธอไม่ว่าเราจะผิดไหมเราอยากขอโทษอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่นะเพื่ออย่างน้อยจะได้ทำให้ส่วนที่มันไม่ใช่ปัญหาโดยตรงจะได้ไม่มีปัญหาไปเลยไม่อย่างนั้นส่วนที่มีปัญหากันโดยตรงก็มีปัญหาอยู่แล้วเรายังมาทำให้ไอ้ส่วนที่ไม่ได้เป็นปัญหาโดยตรงมันมีปัญหากันอีกอย่างเงี้ยพี่กลัวว่ามันจะกลายเป็นบ้านร้อนๆอีกบ้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วหลานทั้งสองบ้านล่ะเราเคยเติบโตมาอย่างอบอุ่นคนนั้นป้าคนนี้นะคนนั้นอาเราอยู่กันมาอย่างนี้มาโดยตลอดแล้วทำไมถึงต้องให้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เกิดจากการรับผิดชอบความไม่รู้จักพอของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เพราะนั้นพี่กลับรู้สึกว่าในบ้านของเราเคลียร์ให้จบพี่ไม่ว่า
ค่ะ
หนูก็รู้แหละว่าหนูไม่รู้จะทำยังไงแต่หนูอยากขอโทษจริงๆขอโทษที่ทำให้บรรยากาศบ้านเราเป็นแบบนี้แต่พี่เข้าใจใช่ไหมว่าหนูไม่ได้ตั้งใจเพื่อทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นบ้านอุ่นๆเดิมโอ้
จะได้ปลดล็อก ในส่วนนี้ไปค่ะ
ดีกว่าหลานๆลูกๆเราจะได้เติบโตมาในบ้านที่ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมและให้รู้ไปเลยว่าก็มันมีความผิดอยู่ไม่กี่คนนี่ ทำไมมันต้องทำให้บ้านนี้มันร้อนระอุขนาดนี้การที่หนูดูแลคุณแม่และหนูก็คงจะได้เรียนรู้จากคุณแม่เหมือนกัน
ค่ะ
คุณแม่รักคุณแม่พร้อมจะให้อภัยแต่แค่คุณแม่ไปเจอคนบางคนที่ให้โอกาสแล้วไม่เห็นคุณค่าของโอกาสนั้นพอเราไม่ใช้โอกาสอย่างดีก็จะย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจคนที่พร้อมจะให้โอกาสอยู่นั่น วันนี้คุณแม่หนูเจ็บสุดนะ
ค่ะ
และถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามทีที่หนูเองยังมีปัญหากับบ้านของแฟน คุณแม่หนูยิ่งเจ็บหนักเข้าไปอีก เออพี่ว่าวันนี้เราต้องคุยกันอย่าง มีเหตุผล ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พวกเราตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้น การที่หนูปลูกบ้านให้พ่อก็ไม่ใช่ความผิดของหนู ถ้ามองในแง่ความกตัญญูมันจบที่หนูกตัญญูแล้ว ก็พ่อว่าลำบากไง อ่ะ มีบ้านให้พ่อจ้ะแต่พ่อก็เอาความลำบากของหนูมาทำให้หนูเสียใจนั้นถือว่าเป็นความผิดบาปในใจพ่อเองก็แล้วกัน
ค่ะ
เพราะหนูทำหน้าที่ของหนูเต็มที่ที่สุดแล้วอะ อืม
ค่ะ
พี่มันต้องแยกออกเป็นส่วนๆเนาะ
อ่ะที่จริงถ้าพูดถึง ในเรื่องของวัย คือคือถ้าไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องวัยเนาะเรื่องนี้ก็คงเป็นปัญหาเรื่องการนอกใจอย่างหนึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นเยอะมากในสังคมทุกวันนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
เรายังคุยกันอยู่เสมอเลยว่าเหมือนวันนี้ทุกคนเอาแต่ใจตัวเองกันมากขึ้น
อืม
แล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยที่ไม่ได้แคร์หัวใจคนอื่นซึ่งวันนี้เราเจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะมากแต่ในขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงอันหนึ่งว่าในวัยของคุณพ่อคุณแม่เนาะ ท่านก็มาถึงวัยแบบนี้แล้วเนี่ย พี่เลยรู้สึกว่าเข้าใจมากเลยว่าคนที่เสียใจที่สุดตอนนี้คือคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามแต่อะค่ะในในวัยวันนี้แล้วพี่รู้สึกว่า เราอาจจะยังมีเวลาบนโลกใบนี้กันอีกไม่เยอะเนี่ยเราก็ต้องห่วงความสุขของตัวเองกันมากๆด้วยถ้าเราเอาความสุขของเราไปฝากไว้ที่ใครไม่ได้ เพราะคนคนนั้นเขาไม่ยินดีรับฝากเนี่ย พี่ว่าต้องใช้คำว่าตัวใครตัวมันเนาะ
อืม
เพราะในที่สุดแล้วพี่ก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าคุณพ่อกับแม่สามีเขาจะไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขขนาดไหนหรือเขาจะต้องไปเจอปัญหาอะไรกันอีกคุณพ่อจะหยุดเจ้าชู้ได้จริงหรือเปล่า
อืม
ในวัยขนาดนี้หรือใดก็ตามแต่นั้นเป็นเรื่องของเขาละแต่วันนี้ในมุมของคุณแม่พี่ว่าคุณแม่น่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นว่า ในที่สุดเราเปลี่ยนใครไม่ได้เราเปลี่ยนคุณพ่อไม่ได้ถูกไหมคะแต่วันนี้ความสุขของตัวเราเองต่างหากที่สำคัญที่สุดวันนี้อย่างน้อยคุณแม่มีหนูมีหลานมีครอบครัวที่เหลืออยู่ที่ยังคงสามารถเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้พี่ว่าวันนี้มันก็น่าจะเพียงพอสำหรับการพยายามสร้างความสุขด้วยตัวเองโดยไม่ต้องเอาความสุขไปฟุกไปผูกไว้กับคุณพ่ออีกต่อไป
อืม ค่ะหรือแม้แต่นะคะการที่หนูโทษว่าเป็นตัวเองยิ่งหนูโทษตัวเองเท่าไหร่คุณแม่ยิ่งโทษตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เพราะเวลาเรารักกัน เราจะมีผลกระทบต่อใจกันเยอะแยะมากมาย วันที่หนูโทษตัวเองว่าหนูไม่น่ามาเจอกับผู้ชายคนนี้เลยไม่น่าที่จะมาต้องสร้างครอบครัวกันเลยคุณแม่จะยิ่งเสียใจแค่ไหนเพราะแม่คือคนคนหนึ่งที่บอกว่าหนูให้อภัยพ่อเธอ หนูให้อภัยพ่อเธอ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ความผิดของใครเลย เราแค่ทำให้ดีที่สุดในความเป็นเรา เราทำดีที่สุดในความเป็นลูกสาวคุณแม่ทำดีที่สุดในการเป็นภรรยาที่พร้อมจะให้โอกาสสามีซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีใครผิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าการให้อภัยนั้นคนคนนั้นไม่ได้เห็นคุณค่าของโอกาสนั้นเราทุกคนคือผู้ถูกกระทำทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเหมือนที่พี่ฉอดบอก
ค่ะ
ฉันจะสร้างปัจจุบันดีๆเพื่อชดเชยอดีตแย่ๆของฉันกับสามีบอกเขาได้ว่าไม่ว่าอดีตจะเกิดขึ้นขอบคุณเหลือเกินที่เธออยู่ตรงนี้ ขอบคุณเหลือเกินที่เธอทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่นขอบคุณเหลือเกินที่เป็นพ่อของลูกเรา
ค่ะ
ดีกว่าการที่เรามานั่งพูดกันว่าไม่น่าเจอกันเลยไม่น่าเจอกันเลยไม่น้องการที่คนสองคนมาเจอกันเป็นเรื่องยากแล้วการที่คนสองคนรักกันมาได้ถึงขนาดนี้เป็นเรื่องดีที่สุดของชีวิต
ความคิดแบบนั้นของหนูจะกระทบไปหมดเลย
อืม
ที่สำคัญสุดกระทบลูกด้วย
ค่ะ
ถ้าวันนี้หนูไม่มาเจอกันแล้วหนูจะมีลูกที่น่ารักแบบนี้หรอคะ ใช่ไหมคะแล้วถ้าลูกเขารู้ว่าหนูเสียใจที่มาเจอกันอะแล้วลูกล่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่มีผลดีกับใครพี่กำลังรู้สึกว่าความคิดบางอย่างอะค่ะมันเป็นวิธีคิด ที่ วิธีคิดคนเรามันสำคัญเนาะสำคัญมากเลยที่มันมีผลกับตัวเราแล้วก็มีผลกับ ลูกกับคนอื่นๆด้วยแต่ถ้าเรามันแค่ mindset อะแค่วิธีคิดถ้าวันนี้เราปรับวิธีคิดใหม่อย่างที่บอกว่าโอเคค่ะเขาคือคนสองคนเนาะที่เขาจับมือกันทำความผิดด้วยกันพี่ยังถือว่าเป็นความผิดอยู่
อืม
ค่ะ
เพราะมันมีการนอกใจ
อืม
แถมแถมคุณแม่สามีก็ยังมีคุณพ่อสามีที่ยังไม่ได้เลิกเนี่ยแต่ในเมื่อเขาสองคนจับมือทำผิดด้วยกันเราต้องไม่ปล่อยให้ความผิดอันนั้นมาทำลายหัวใจทุกคนหมดเลย
ใช่
อืม
และมาทำลายชีวิตของทุกคนหมดเลยด้วยเพราะแค่คนสองคนที่อยากจับมือกันทำความผิดเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่วันนี้สิ่งที่เราทำได้คือเราก็จะไม่ตามไปโกรธไปเกลียดไปโกรธแค้นเขาเพราะใดๆเขาก็เป็นคุณพ่อเราเขาก็เป็นคุณแม่ของสามี นั้นสิ่งที่สุดก็คือให้เขาไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในขณะที่เราก็ต้องถอยตัวเองออกมาและใช้ชีวิตอยู่กันอย่างมีความสุขให้ได้ในส่วนที่เราเป็นทำให้ดีที่สุดนะจุดที่เราอยู่อะค่ะ
ค่ะเราไม่กล่าวโทษกันแต่อะไรก็ตามที่ขอบคุณได้ต้องรีบขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณที่ดูแลขอบคุณสามีเราต้องจับมือกันไว้แน่ๆในครอบครัวเราเพราะการกล่าวโทษกันวันนี้มันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากบางทีคนที่เรากล่าวโทษเขาไม่เคยรู้สึกผิด และเราจะมานั่งโกรธว่าทำไมเธอไม่รู้สึกผิดทำไมเธอไม่รู้สึกผิดไม่เป็นไรละจ้ะ
และดันกลับมารู้สึกผิดเอง
เออเพราะฉะนั้นจงปล่อยเป็นหน้าที่ของคนอื่นแต่เราจะจับมือกันและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอันนี้ให้ได้
ค่ะ
นะคะ
หนูยังมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่นะลูก
ค่ะ
นะ
นะนะยินดีที่มีโอกาสได้คุยกันพี่อ้อยว่าเรื่องของหนูจะเป็นเรื่องที่สอนวิธีคิดอีกหลายอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องความรัก
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกจริงๆเลยนะ ขนาดหนูยังคิดว่ามันต้องไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราและอีกอันหนึ่งที่มันเป็นวิธีคิดที่มันค่อนข้างชัดเซนส์ผู้หญิงมักแม่น
ใช่
คุณแม่คุณแม่เองอยู่กับคุณพ่อมาตั้งกี่
ใช่ค่ะ
คุณแม่คงรู้จักคุณพ่อดี
ปีอะเนาะ
สี่สิบกว่าปีค่ะ
อืม
เพราะนั้นคุณแม่เริ่มรู้สึกเห็นปฏิกิริยาแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่แล้วนะคะนะวันนี้ยินดีมีโอกาสได้คุยกันนะคะหวังว่าจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรงไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้านแฟลตไวท์คาเฟ่ทองหล่อซอยธารารมย์สองค่ะ